คุณจะเชื่อหรือไม่ หญิงชาวไทยคนหนึ่งถูกไล่ออกจากที่นั่งชั้นหรูในอเมริกา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น กลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ใครคือชายลึกลับที่นั่งข้างเธอ และทำไมทุกอย่างถึงพลิกผันอย่างไม่คาดคิด อย่าพลาดชมจนจบเพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องทึ่งและลุ้นไปพร้อมกับเธอ หญิงสาวชาวไทยชื่อมีนาเดินลากกระเป๋าใบเล็กไปตามทางเดินของห้องโดยสารชั้น First Class ในสายการบินอเมริกัน กลิ่นหอมอ่อนของน้ำหอมราคาแพงลอยผสมกับกลิ่นเครื่องหนังจากเบาะนั่ง เธอรู้สึกถึงสายตาหลายคู่ที่มองมา บางคู่เต็มไปด้วยความสงสัย บางคู่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ มีนาหยุดที่หมายเลขที่นั่งของตน แต่ทันทีที่เธอจะวางกระเป๋าผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งกายหรูหราก็ลุกขึ้นยืนตรงหน้า น้ำเสียงแข็งกระด้างดังขึ้น ที่นั่งนี้ไม่ใช่สำหรับเธอเธอขึ้นมาผิดชั้นหรือเปล่า มีนาใจสั่นวูบ เธอพยายามอธิบายว่าเธอมีตั๋วถูกต้อง แต่หญิงคนนั้นยกมือขึ้นขัด เธอควรไปที่ชั้นประหยัดมากกว่าชั้นนี้มีไว้สำหรับลูกค้าระดับสูงเท่านั้น เสียงหัวเราะเบาๆจากผู้โดยสารคนอื่นดังตามมา มีนารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวแน่นทึบ ผิวของเธอร้อนเผา ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย เธอมองไปรอบๆเห็นสายตาหลายคู่ที่เหมือนรอให้เธอถอยออกไป ความอับอายตีขึ้นมาถึงหน้าอก แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อไปผู้ชายที่นั่งข้างที่เธอถูกกล่าวหาก็ขยับตัว เขาแตะไหล่เธอเบาๆพร้อมรอยยิ้มนุ่มนวล คุณนั่งตรงนี้ถูกแล้ว เสียงของเขาสงบแต่หนักแน่นจนทุกคนเงียบลงทันที หญิงคนนั้นขมวดคิ้ว คุณรู้จักเธอหรือคะทำไมถึงบอกว่าเธอนั่งถูก ผู้ชายคนนั้นหันไปสบตาเธอก่อนจะตอบช้าๆ ไม่เพียงรู้จักแต่ฉันเป็นคนเชิญเธอให้มานั่งตรงนี้เอง บรรยากาศในห้องโดยสารหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกดึงให้ชะลอลง เสียงหายใจของผู้โดยสารทุกคนดูดังขึ้นอย่างประหลาด หญิงคนนั้นหน้าซีดลงเล็กน้อย มีนารู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอกของตนเอง ผู้ชายคนนั้นหยิบบัตรบางอย่างออกมา สีทองของมันสะท้อนแสงไฟจนทุกคนมองตาม หญิงคนนั้นเบิกตากว้าง มีนากลืนน้ำลายช้าๆ ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องโดยสารเงียบสนิท นี่คือบัตรสมาชิกพิเศษของสายการบินระดับโลกและฉันก็เป็นผู้ถือบัตรคนเดียวที่สามารถมอบสิทธินี้ให้กับแขกของฉันได้ ทุกสายตาหันมามองมีนาอย่างตกตะลึง หญิงผู้หญิงที่ขับไล่เธอเมื่อครู่หน้าแดงขึ้น เธอพยายามรวบรวมคำพูดแต่กลับพูดอะไรไม่ออก เสียงเครื่องบินดังรบกวนเล็กน้อยแต่ในใจมีนากลับเหมือนหยุดนิ่ง ผู้ชายคนนั้นยื่นมือให้เธอจับอย่างสุภาพ เชิญนั่งอย่างสบายใจได้เลย มีนาเดินไปยังที่นั่งด้วยความรู้สึกผสมระหว่างความตื่นเต้นและความประหลาดใจ เบาะนั่งนุ่มโอบกอดร่างของเธออย่างอบอุ่น ผ้าห่มอุ่นวางพาดไว้เรียบร้อย แสงไฟสีทองสะท้อนกับกระจกหน้าต่างทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูหรูหราและสงบ ผู้โดยสารรอบๆเริ่มกระซิบกระซาบกันเบาๆ บางคนมองด้วยความประทับใจ บางคนมองด้วยความอิจฉา หญิงคนนั้นที่ขับไล่มีนาเริ่มกระวนกระวาย แต่ชายคนนั้นเพียงยิ้มเล็กน้อยและสายตาที่มั่นคงของเขาทำให้เธอไม่กล้าเถียงต่อ มีนาเอนตัวพิงพนักเก็บหายใจลึกๆ ทุกความตึงเครียดจากเหตุการณ์เมื่อครู่ค่อยๆคลายลง แต่ความสงสัยยังคงอยู่ในสายตาของผู้คนรอบตัว ผู้ชายคนนั้นหันมามองมีนาอีกครั้ง คุณอาจสงสัยว่าทำไมฉันถึงเชิญคุณมานั่งตรงนี้ เสียงเขาอบอุ่นแต่แฝงด้วยความลึกลับ มีนาพยักหน้าเล็กน้อย ฉันเห็นคุณจากกลุ่มผู้โดยสารชั้นประหยัดเมื่อครั้งก่อน เขากล่าวช้าๆ คุณมีความสุภาพความอดทนและรอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนรอบตัวสบายใจ ทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ มีนารู้สึกหัวใจเต้นแรง หญิงผู้หญิงที่ขับไล่เธอเงียบไป ความไม่เชื่อใจเปลี่ยนเป็นความอับอาย ผู้โดยสารคนอื่นเริ่มซุบซิบเบาๆ ชายคนนั้นยื่นแก้วน้ำผลไม้ให้มีนา นี่คือเครื่องดื่มพิเศษที่เสิร์ฟเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์เช่นนี้ มีนารับแก้วด้วยมือสั่นเล็กน้อย รสชาติหวานละมุนละลายบนลิ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดยกเว้นเสียงเครื่องยนต์ที่ส่งแรงสั่นเล็กๆผ่านตัวเครื่อง หญิงผู้หญิงที่ขับไล่เริ่มเอ่ยเสียงต่ำ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะคะ ชายคนนั้นยิ้มบางๆ ความปกติบางครั้งก็อยู่ที่ใจของเราไม่ใช่กฎเกณฑ์ภายนอก มีนาเงยหน้ามองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและอ่อนโยน บรรยากาศเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความสงบ ทุกเสียงรอบตัวเริ่มจางลง เหมือนโลกนี้เหลือเพียงเธอกับชายลึกลับที่นั่งข้างเธอ เขาหยิบแฟ้มเอกสารบางอย่างออกมา ฉันมีเรื่องที่จะให้คุณช่วยฉัน มีนาเบิกตากว้าง ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพียงไม่กี่นาที แต่ทุกวินาทีเหมือนผ่านไปเป็นชั่วโมง ชายคนนั้นเลื่อนเอกสารมาข้างหน้า แผ่นเอกสารมันวาวสะท้อนแสงไฟสีทอง นี่คือโอกาสที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดไป มีนามองเอกสารด้วยความหวาดระแวงและความตื่นเต้นปนกัน หัวใจเธอสั่นระริก เธอไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในชั้น First Class วันนี้จะนำเธอไปสู่จุดจบแบบใด ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบอย่างผิดปกติ ผู้โดยสารอื่นยังคงมองมาด้วยความประหลาดใจ แต่มีนาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตของเธอเพิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายคนนั้นเอ่ยเสียงต่ำและชัดเจน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน มีนาเงียบไม่กล้าตอบ แต่หัวใจของเธอรู้คำตอบแล้ว ความตื่นเต้นผสมความกลัวพาเธอไปสู่จุดเปลี่ยนที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน มีนาหายใจลึกอีกครั้งมือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเอื้อมไปสัมผัสเอกสารที่ชายคนนั้นยื่นให้ แสงไฟสีทองบนเพดานสะท้อนกับเอกสารทำให้ตัวอักษรทุกตัวเหมือนกำลังส่องประกาย สายตาของเธอสบกับสายตาของชายคนนั้นเขามีรอยยิ้มเล็กๆที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เอกสารนี้ไม่ใช่เพียงกระดาษธรรมดามันคือโอกาส เสียงเขาเบาแต่หนักแน่นจนมีนาฟังแล้วรู้สึกถึงแรงสะท้อนในใจ ผู้โดยสารรอบๆเริ่มซุบซิบแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวมีนากลายเป็นตึงเครียดแบบแปลกประหลาด ร่างกายของเธอรู้สึกเย็นวูบเล็กน้อยแต่หัวใจกลับร้อนแรง เธอค่อยๆพลิกเอกสารอย่างระมัดระวัง ทุกหน้ากระดาษเต็มไปด้วยตัวอักษรและภาพประกอบที่ดูหรูหรา มีนาสะดุ้งเมื่อพบหน้าสุดท้าย มีลายเซ็นทองคำที่แวววาวชัดเจน และชื่อของเธอถูกระบุอย่างเด่นชัด นี่มันหมายความว่ายังไงเธอพึมพำ ชายคนนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ คุณถูกเลือกให้เข้าร่วมโครงการพิเศษของฉัน เสียงของเขาแฝงด้วยความลึกลับและพลังบางอย่างที่ทำให้ทุกคนเงียบ หญิงผู้หญิงที่ขับไล่เธอเมื่อครู่หันไปทางผู้โดยสารคนอื่น ใบหน้าของเธอแดงเรื่อด้วยความอับอายและความไม่เชื่อ แต่ชายคนนั้นไม่สนใจสายตาใคร คุณอาจสงสัยว่าทำไมฉันถึงเลือกคุณ เขาหยุดเล็กน้อยจับมือมีนาเบาๆ เพราะคุณมีสิ่งที่ผู้คนจำนวนมากขาดไปนั่นคือความกล้าและความจริงใจ มีนาใจเต้นแรงจนแทบหยุด เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้รับคำชมในแบบนี้ ผู้โดยสารรอบตัวเงียบสนิท ทุกเสียงรบกวนถูกกลืนไปกับความเงียบของชั้น First Class มีนาเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกวางแผนอย่างละเอียด ชายคนนั้นลุกขึ้นเล็กน้อยเงยหน้ามองเพดานก่อนจะหันมามองเธอ การเดินทางของคุณยังไม่จบที่นี่ เขาวางมือบนเอกสารอย่างระมัดระวัง เมื่อคุณเซ็นชื่อคุณจะก้าวเข้าสู่โลกที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน มีนากลืนน้ำลายพยายามรวบรวมสติ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก สายตาของเธอสอดส่ายไปมารอบห้องโดยสาร ทุกคนมองมาที่เธอ ความอับอายความสงสัยและความประหลาดใจปะปนกันไป แต่ชายคนนั้นเพียงมองเธอด้วยรอยยิ้มสงบ มีนาเงียบไปชั่วขณะ ความรู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้นต่อเนื่องกันจนหัวใจเหมือนถูกดึงเข้าหมุนเวียนหนึ่ง ชายคนนั้นหยิบปากกาทองคำออกมาอย่างช้าๆ เวลาของการตัดสินใจมาถึงแล้ว มีนาเอื้อมมือไปจับปากกามือสั่นเล็กน้อย ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดจนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน เมื่อปากกาสัมผัสกับเอกสารเสียงเครื่องบินและซุบซิบของผู้โดยสารแทบกลายเป็นเงียบสนิท เธอเซ็นชื่อด้วยมือที่สั่นแต่มั่นคง ชายคนนั้นรับเอกสารไปอย่างนุ่มนวล รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นเล็กน้อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกที่ไม่มีข้อจำกัดอีกต่อไป มีนารู้สึกถึงคลื่นพลังบางอย่างไหลผ่านตัว ร่างกายของเธอเหมือนลอยขึ้นเบาๆ บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันที แสงไฟสว่างขึ้นเป็นประกายทองเหลือง ผู้โดยสารรอบตัวมองมาที่เธอด้วยสายตาตกตะลึง หญิงผู้หญิงที่ขับไล่เธอหน้าแดงไปถึงคอ ทุกคนเริ่มกระซิบกันเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ มีนารู้สึกถึงความตื่นเต้นผสมกับความหวาดกลัว แต่ลึกๆเธอรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ไม่เคยฝันมาก่อน ชายคนนั้นหันมามองเธออีกครั้ง พร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้ามา มีนาพยักหน้าเล็กน้อย หัวใจของเธอสั่นแรงแต่มั่นคง เธอรู้แล้วว่าชีวิตของเธอไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป เครื่องบินไต่ระดับสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า มีนาเอนตัวพิงเบาะด้วยความสงบและตื่นเต้น สายตาของเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นทองแดงและน้ำเงิน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยเวทมนต์บางอย่าง และมีนาเข้าใจชัดเจนว่าเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความอับอายและการถูกไล่ออกกลับกลายเป็นประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและโอกาส เธอหายใจลึกอีกครั้งรู้สึกถึงพลังบางอย่างเต้นอยู่ในตัว และเมื่อชายคนนั้นเอ่ยเสียงเบา จากนี้ไปไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป มีนาเงยหน้ามองเขาอย่างตั้งใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด สายลมเย็นจากช่องระบายอากาศพัดผ่านหน้าของเธอ ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปแต่ความรู้สึกภายในกลับชัดเจนและมั่นคง เธอรู้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ชายคนนั้นวางมือบนพนักพิงเบาะช้าๆรอยยิ้มของเขามีความลึกลับและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างที่คุณคิดว่าเป็นความบังเอิญล้วนถูกวางไว้ล่วงหน้าแล้ว มีนาเลิกคิ้วด้วยความสงสัยหัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด รอบตัวเธอยังคงเงียบสงัดแสงไฟส่องสะท้อนบนเครื่องเงินและแก้วคริสตัลบนถาดเสิร์ฟ คุณอาจรู้สึกกลัวและอาจยังไม่เข้าใจทั้งหมดชายคนนั้นกล่าวช้าๆ แต่ความกลัวบางครั้งคือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าใกล้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต มีนาพยักหน้าเล็กน้อยแต่ปากยังคงสั่นด้วยความตื่นเต้น ฉัน ฉันควรทำอะไรต่อไป เธอถามเสียงเบา ชายคนนั้นล้วงกระเป๋าเสื้อและหยิบวัตถุบางอย่างออกมา มันเป็นแผ่นโลหะบางๆขนาดเท่าบัตรเครดิตส่องแสงทองสะท้อนกับไฟในห้องโดยสาร นี่คือกุญแจเขากล่าว มันไม่ใช่กุญแจธรรมดา มันเปิดประตูสู่โอกาสที่คุณไม่เคยฝันถึง มือของมีนาสั่นขณะรับกุญแจเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างผ่านฝ่ามือ เสียงเครื่องยนต์เบาๆเป็นเหมือนจังหวะหัวใจที่สอดคล้องกับการเต้นของเธอ ผู้โดยสารรอบตัวยังคงมองมาที่เธอด้วยความประหลาดใจและความสงสัย หญิงผู้หญิงที่ขับไล่เธอหน้าแดงเรื่อเหมือนถูกไฟเผา แต่ชายคนนั้นไม่สนใจสายตาใครเขาหันมามองมีนาอีกครั้ง จากนี้ไปคุณจะเดินทางผ่านโลกที่ไม่เคยมีใครเข้าถึง เขาเกื้อมมือไปแตะเบาๆที่ไหล่ของเธอ แต่คุณต้องเลือกเองว่าจะกล้าเดินไปข้างหน้าหรือไม่ มีนาหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของเขาและพลังบางอย่างที่ไหลผ่านร่าง หัวใจของเธอสั่นระริกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัวปนกัน เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเครื่องบินลอยสูงเหนือเมฆสีทองอร่าม ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งชั่วขณะ เสียงซุบซิบและหัวเราะเบาๆของผู้โดยสารคนอื่นกลายเป็นเสียงที่ไกลออกไป มีนาพลิกกุญแจในมืออย่างช้าๆความเย็นของโลหะกระตุ้นความรู้สึกตื่นตัวในร่างกาย คุณรู้หรือไม่ว่าการก้าวข้ามขีดจำกัดบางครั้งทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลชายคนนั้นกล่าว เธอพยักหน้ามือกำกุญแจแน่นขึ้น ร่างกายรู้สึกตึงเครียดแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ชายคนนั้นยื่นเอกสารฉบับใหม่ต่อหน้าเธอ นี่คือคู่มือและข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องใช้ มีนาเปิดดูเห็นตัวอักษรและสัญลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ลึกๆเธอรู้ว่ามันสำคัญมาก ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนเปลี่ยนไปเป็นสีทอง ผู้โดยสารคนอื่นเริ่มหันไปสนใจกันน้อยลง เหมือนโลกใบนี้มีเพียงเธอกับชายลึกลับเท่านั้น เขาวางมือบนเอกสารอีกครั้งและพูดเสียงต่ำแต่มั่นคง ทุกก้าวของคุณจากนี้ไปจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาส มีนาพลิกหน้าเอกสารด้วยมือสั่นเล็กน้อย สายตาเธอสบกับสายตาของชายคนนั้นอย่างหนักแน่น ฉันพร้อมเธอพูดด้วยเสียงที่มั่นคง รอยยิ้มของชายคนนั้นกว้างขึ้นเล็กน้อย ดีมากเพราะจากนี้ไปไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกต่อไป เครื่องบินโค้งผ่านท้องฟ้าเหนือเมฆสีทอง มีนาเอนตัวพิงพนักเบาะมือยังคงกำกุญแจแน่น ความตื่นเต้นความหวาดกลัวและความคาดหวังปะปนกันอย่างลงตัว เธอรู้แล้วว่าชีวิตของเธอได้ก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและโอกาสไม่จำกัด ทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปแต่เธอรู้สึกถึงความมั่นคงภายใน และเมื่อชายคนนั้นเอ่ยเสียงเบาอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่โลกของผู้ที่กล้าฝันและกล้าก้าวข้ามทุกข้อจำกัด มีนายิ้มบางๆรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเข้ามาในร่าง หัวใจเต้นแรงเหมือนพร้อมจะทะลุออกจากอก สายลมเย็นจากช่องระบายอากาศพัดผ่านหน้าของเธอ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดแต่ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวในใจชัดเจนขึ้น มีนาเข้าใจชัดเจนว่าชีวิตของเธอไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป และบทใหม่ของเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นกำลังเริ่มต้นขึ้นทันที เครื่องบินลอยสูงเหนือเมฆสีทองดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าส่งแสงส้มอ่อนกระทบหน้าต่าง มีนาเอนตัวพิงพนักเบาะรู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วร่าง เอกสารและกุญแจวางอยู่บนตักของเธอราวกับเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น ชายคนนั้นยิ้มให้เธออีกครั้งรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเข้าใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน มีนาพยักหน้ารู้สึกถึงแรงบันดาลใจและความกล้าที่เพิ่มขึ้นในหัวใจ เธอหายใจลึกๆปล่อยให้อดีตเรื่องอับอายและความไม่มั่นใจลอยผ่านไป สายลมเย็นจากช่องระบายอากาศพัดผ่านใบหน้าเสียงเครื่องยนต์ต่ำๆเป็นเหมือนจังหวะของชีวิตใหม่ ผู้โดยสารรอบตัวเริ่มจดจ้องมองกันน้อยลงเหลือเพียงเธอกับชายลึกลับ มีนารู้สึกถึงความชัดเจนภายในตัวเอง ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของความกลัวแต่เป็นเรื่องของความกล้าที่จะก้าวข้ามข้อจำกัด ชายคนนั้นก้าวถอยเล็กน้อยพร้อมกับพยักหน้าอย่างพอใจ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเขียนบทใหม่ให้ตัวเอง มีนายิ้มบางๆความอบอุ่นและความมั่นใจเต็มหัวใจ และเมื่อเครื่องบินทะยานเข้าสู่ฟ้าเปิดมีนารู้สึกเหมือนเธอกำลังบินไปพร้อมกับชีวิตใหม่ ไม่มีสิ่งใดหยุดเธอได้อีกต่อไปทุกโอกาสอยู่ตรงหน้า เรื่องราวของเธอจบลงด้วยความสงบแต่เต็มไปด้วยความหวังและอนาคตที่ไม่จำกัด มีนาปล่อยมือจากเอกสารสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง และครั้งนี้เธอรู้ชัดเจนว่าชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง